สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ บรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาจ้ะมื้อนี้ ยายก็เลยสิพาลงมาหักเอาหน่อไม้ไปต้มแจ่วเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นหน่อไม้เกิดธรรมชาติจ้า ลุ้นต่อจ้ะพี่น้อง ยอดหนึ่งจ้ะพี่น้อง มันจะนี่ นี่ แจ่วเนาะจ้ะ เป็นยอดหนึ่งจ้ะ เป็นยอดหนึ่ง ยอดหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ เห็นบ่จ้ะ ยอดหนึ่งพุ้นจ้ะ จ้ะ สี่ยอดจ้ะ ยอดหนึ่ง เห็นบ่จ้ะ นี่ นี่ เป็นหน่อไม้โจดจ้ะ จ้ะ อยู่ข้างนาจ้ะ จ้ะ จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ จ้ะ นี่จ้ะนี่ เนาะ ก็เป็นยอดบ่ใหญ่ปานใดเด้อจ้ะ หน่อไม้เกิดธรรมชาติจ้ะพี่น้อง ยอดหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะ หาก็พอแต่ได้กินแล้วจ้ะ จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวนี้ มันก็ข้างล่างอยู่เลยจ้ะพี่น้อง จ้ะนี่ แม่ยายสิพาเลาะรอบกอเด้อจ้ะพี่น้อง นะ บ้านน้ำนาจ้ะพี่น้อง ก็เลยหักหน่อไม้เนาะจ้ะ จ้ะ จ้ะพี่น้อง จ้ะนี่ จ้ะนี่ บ่ได้ไปเอา ก็บ่ได้เอาไปหลาย ก็เอาแต่กออยู่นาก็พอได้ต้มเนาะจ้ะ นี่จ้ะนี่พี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ถุงก็ได้เด้อจ้ะ จ้ะ จ้ะ นั่น นั่นมันจะเนี่ย เดี๋ยวยายสิพาไปเอาทางนั้น ให้บ่จานนี่ หน่อไม้สองกอได้หลายเติบ บ่สิพอกินนะจ้ะ ยายสิพามาเอาข้างนี้ มันจะกอหน่อไม้ จะเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ จ้ะ จ้ะพี่น้อง จ้ะ กอนี่ได้ 10 กว่าหยอด มันไม่ใช่นี่ แต่อีกกอน่ะ บ่จ้ะพี่น้อง ได้บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้ะ ได้ยินแต่พวกอัน ครีเอเตอร์ดังๆ เพิ่นว่าเห็ดหลังแหล่ออก ยายก็บ่ทันฮู้จ้ะ มื้ออื่นยายสิเข้าป่าอยู่จ้ะ หาเห็ดจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้เข้ามาไฮ่มานาก่อนเนาะจ้ะ มาอัดน้ำ หักหน่อไม้ไปต้มจ้ะพี่น้อง หาคลิปก็นำหน่อไม้ละจ้ะมื้อนี้ ยอดหนึ่งจ้ะพี่น้อง ลงห้องจ้ะ กะข้างหน้าคือเก่าละจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ แต่ว่ายายเอามีดมาอยู่จ้ะมื้อนี้ แต่ว่าบ่เอาเสียม พี่น้องเห็นยอดมันบ่จ้ะ ไปหามีดปาดเอาก่อนเนาะจ้ะ นี่จ้ะ แล้วยอดอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ปาดก็บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ได้มือคือเก่าแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ยายว่าสิเอามีดปาดเอา มันบ่คือเสียมเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ กินเห็ดหลายก็บ่อยากจ้ะเด้อจ้ะ นี่มื้อนี้ยายสิพามากินหน่อไม้ นี่จ้ะ พามาหาหน่อไม้กินเนาะจ้ะพี่น้อง ตัวใดเอาบ่ได้ก็บ่เอาเนาะจ้ะพี่น้อง ยอดหนึ่งจ้า โอ้ย ยอดใหญ่ มาจ้ะนี่ ยอดหนึ่งจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นอยู่บ่จ้ะนี่ ก็อยากเอาอยากแน่นะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อีกยอดหนึ่งจ้ะนี่ นี่จ้ะ จ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ จ้ะ อ๋อ เถียงแล้วจ้ะพี่น้อง ยายสิเอาออกเบิ่งเนาะ นี่ก็เป็นกระถินจ้ะ แต่ว่ายายบ่ได้เอาเก็บให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ยายเอาหน่อไม้สามกอจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ นี่ก็เต็มตาใหญ่เด้อ ตานี่เห็นบ่จ้ะพุ้น บ่แม่นตาน้อยๆเด้อจ้ะ เอาพอได้ต้มจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ ยอดหมานก็ส่ำนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้อีกเบิ่งหนึ่งเด้อจ้ะ จากยายเอ็มพาเลาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ยายอันเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดผิดเฮ็ดถืกก็ขอโทษขออภัยจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้อีกมื้อหนึ่งจ้า ในวันที่ 23 จ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วเนาะจ้า สวัสดีจ้า